ตอนนั้น
เพื่อนเดี๋ยวนะเราไปอาบน้ำก่อน
ฮะฮะ
อือฮึ เดี๋ยวปิดเลยนะเดี๋ยวเสียงน้ำมันแรง
ได้ได้ได้
อือฮึ อือฮึระเบิด
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาเล่น
อือ
map กวินใช่ไหมคะโอ้ยใช่ดิ map วี เอส Zombie เดินซ้ายเดินขวานะครับ
ใช่
ในมินิโว
ใช่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำเพื่ออะไรนะครับ
เฮ้ยพืชพิษพืชพิษ
ผมทำไปเพื่ออะไร
เฮ้ยขอเปลี่ยนต้นไม้ใหม่ด้วยอะซกิวดี
ผม ฮะ
ขอเปลี่ยนต้นไม้ใหม่ด้วย
เก็บก่อน ทานตะวัน ชันละอาน
เฮ้ยจัดการทำไม ว้าว
นี่
เจ้าตาย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ซกิวดีเดียวตายโคตรเทพเลย
ฮะ
ต้นไม้เราเดียวตาย
ไอวินันไทยไลเรา
เอาดาบเราหาย
เรายึดซอมบี้เองนะ ไอวินันไทยไลเรายึดซอมบี้เองนะ
ความตั้งใจ
ไอไอ
เดี๋ยวมือนี้เราจะเที่ยวกาวและ
มีซอมบี้เหรอ
พอครับ เฮ้ยขอขอขอตีบ้าง
ดูดูดูแต่ เรื่องว่า
จัดสรร
นึก
ลุยพระราคาถึงการนึกถึงความเป็นไทยดีกว่านั้น สองมือจะยืดน้ำเยอะปัจจัย นักลูกใจจะโค้งดาวดา ความฟังหัวยุทธยาความข้าข้าจะมา
กวินเองไม่กลัวเราติดลิขสิทธิ์เหรอเพื่อน
อะไร
เอ้า เอาเราแพ้หรือเราชนะวะ
น้ำก็นอกเต็มไป
เราทั้งหลายสี
ไม่คงโง่มั้ง
กระทงขึ้นมาดมดีกะขี้ละ ปีนางมา
โอเค ขอจะวันได้ โอเค
เตพมากินข้าวขี้ไหลออกมาเป็น
อืม
ขยาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ็งเอ็งเอ็งซอมบี้มา
เราเรา
กวิน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นน่ะใช่ไรอย่างวะ
ไทย
อะไรเรายังไม่ได้วาง
ดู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 
เราจะไปวางทันตะวัน
ต้องมีสังเกตที่ที่ด้วย
ตุ๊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 ว้าวเชี่ยเชี่ยนะ
กังฟู
เสียโจ้
กังฟู เออเอากำลังเสริมมาดิ
เฮ้ยตกอยู่ในมีซอมบี้ที่เข้าบ้าน
เอากำลังเสริมมาก่อน เออ เอาเมื่อกี้ไอ้วินันไทยไลแทน
แต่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  ขออีกหนึ่ง ขออีกหนึ่งทานตะวันหน่อยใครมี
เอามือต่อยเลย
ครัวคุณตี๋วครัวคุณต่อย
ต่อย ใน ทำการซื้อปืนมา
อื ม
เปิด เย้
เอ้ย
เอาเอาไอเอฟเอฟหนึ่งจะสี่ทำไมวะ
เดี๋ยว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 เขาไม่ชี้ข้อมูล
กวินกวิน
ขอโทษ
เอฟเอฟหนึ่งมันเสกไดโนเสาร์แล้วมันฆ่าพวกพืชเต็มเลย
ขอโทษ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยซอมบี้ตัวเล็ก
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เดี๋ยวก็
เรามีปืน
เอาปืนมาจากไหน
เดี๋ยว
เราไปซื้อมาเราไปซื้อมา
ไหนว่าปืนปืน
เออ
พ่อค้าหมวกฟ้า
ระยัก
ฮะ
พ่อค้าหมวกสีฟ้า
เฮ้ย เทียบเลย
เดี๋ยวแล้วเงินสีเทาเอาจากไหนมีใครรู้ไหม
เอาไปเลยสี่หัว
ฆ่าซอมบี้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 
เอาห้าหัวไปเลย
ไอ้นารุณาใจเลย
ฆ่าซอมบี้เรามันได้
ทุกคน
เวฟหนึ่งเวฟหนึ่ง ไอ้นารุณาใจเลยทำไมมึงไม่จัดการทุกคนวะ
นี่ นี่ เอาห้าเอาสี่หัวไปเลย ไอ้มันจะบุกมาแล้ว
ฆ่ามันสิ
อย่าอย่ามัวแต่ยืนอย่ามัวแต่ยืนหัวโด่ง
เอ๊ เห็นแล้ว
เออเราจะเอา
แปด
มาได้มาสองอัน
ระเบิด
เก้า
มาได้ตะกแตนตำข้าวมา
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อย่าฆ่าเรา
นี่รันไทซี่
เราซื้อทานตะวันสามหัวมา
สามชี่มา
สามขีด <laughs> เดี๋ยวไอ้วิรัตชัยไลขึ้นไปได้ไงวะ
เฮ้ยเรามีทานตะวันเยอะเลยเราเรามีแสงอาทิตย์เยอะมาก
ครัวคุณต่อย
อะไรนะ เฮ้ยขอโทษทานตะวันด้วย ขอเงินหน่อย
เอาปืนใหญ่อัดอากาศไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันตายนะแม่
เอาเหรอ เอาไปสู้กับอีตัวใหญ่ดิ เอา
เอ้ยมันโดนพืชด้วยถ้าใช้ปืนอ่ะมันโดนพืชด้วย
เอาไปเลยปืนใหญ่อัดอากาศ
ระวังระวัง เรียบหนึ่งสองสาม
ปืนใหญ่อัดอากาศเรา เฮ้ยผมขาวยิงเลยเนี่ย
ขอโทษโทษโทษ
โอ้โห
เอ้า
เลือดหมู เลือดหมูอะไรวะ
เรามาใหม่แล้วเราเกิดมาใหม่แล้วเราเป็นลูกพระเจ้าจอร์จ
เอาแตงโมพี่เจไป
โอ้โห
แตงโมพี่เจ
วิรันชายลายขึ้นไปบนฐานยังไงอะ
เราใช้สกินมังกร
เฮ้ยไอ้บอสสองเอสเรามา
อืม
ไอ้บอสสองเอสเรามาไอ้บอสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กวิน ไอเราเข้าตามมันไปไหมบอสสองแอดมาแล้ว
เตรียมตัว ดี เอาเลย
ท่านผู้ชมครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ